สวัสดีครับผม Pulnwza นะกลับมาอีกแล้วเนาะกับชุด preview นะเรียกว่าหายหน้าหายตาไปนานเนาะกับช่วง preview นะเพราะว่ากลับบ้านไปเที่ยวไปเรียนสอบนู่นนี่นะก็พยายามอัพคลิปอยู่เนาะยังแบบว่า อัพบ้างไม่อัพบ้างเลยเนาะแต่ช่วงนี้ก็พยายามอัพอยู่นะอย่างที่เห็นเนาะ ก็ อย่างที่เห็นในชื่อคลิปนะก็ preview ชุด VB01 เนาะหรือว่าเป็นคิวของ clan Mega Colony นะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะที่ว่าแช่แล้วก็ให้เขา stand ไม่ได้นะเป็นการแบบขัดแข้งขัดขาแบบไม่ให้ rear ไม่ให้เล่น rear อะไรอย่างนี้ก็จะประมาณนั้นเนาะ ซึ่ง เรียกว่าข้อมูลการ์ดชุดนี้ยังคงย้อนนะเหมือนอย่างที่บอกภาค V ก็คือเป็นการรีจักรวาลย้อนกลับไปเนาะก็เลยยังกลายเป็น Mega นะที่เป็น subtype ที่เป็นMachining เนาะก็เรียกว่าย้อนไปไกลมากนะ Machining ซึ่ง preview เนี่ยผมก็จะบอก skill ของการ์ดชุดใหม่เนาะอย่างที่เห็นแล้วก็เป็นการบอก combo ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือ standard นะ ส่วนใหญ่ standard จะง่ายกว่าเนาะพรีเมียมบาง clan ก็เล่นได้บาง clan ก็เล่นไม่ได้เนาะก็อย่างที่รู้กันนั่นแหละโอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่า ในการ์ดชุดใหม่ที่เป็น Mega เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อ่ะนี่นะอันนี้โปรแกรมที่ผมใช้เป็นโปรแกรม Tabletop Simulator เนาะก็เสียตังค์ซื้อนะ นั่นแหละช่างมันเนี่ยเนาะก็อ่ะไปดูเลยนะอุ้ย อ่ะแป๊บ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 ผิดพลาดผิดพลาด อ่ะเอาละนะก็ใบแรกนะ นี่นะเห็นอย่างนี้นี่คือแบบตัวเริ่มที่เก่งที่สุดนะ Machining Worker Ant เนาะ ride จั่วนะ ตัวเริ่มภาค V ไม่มีอะไร มีแต่ ride จั่วจริงๆนะผมพูดเลย ride จั่ว แค่เลยเข้า turn จั่ว ride จั่วจบ turn จบ เป็น skill ที่เรียบง่ายเนาะแต่ว่าติดชื่อ Machining นะซึ่งใครเล่นพรีเมียมอ่ะผมพูดตรงๆนะผมไม่แนะนำให้เล่นเป็นคุณแม่กิโดล่ามากกว่าที่จะเล่น Machining เนาะแต่ถามว่าเล่น Machining ได้ไหมเล่นได้ เล่นได้มันเอาไว้ทรมานอีกฝ่ายแบบแช่แหวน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 อะไรเงี้ยคนที่เล่นลูอาดก็จะกำหมัดหน่อยๆนะ ก็ นะ Machining Worker Ant เนาะ ride จั่วจบไม่มีอะไรนะเป็นตัวที่ ค่อนข้างง่ายนะ skill ตัวเริ่ม V ก็ไม่มีอะไรมากนะอ่ะตัวต่อไปเนาะเป็น โจคูรา คาคาด้าฟอนต์อ่านยากที่หายเลยนะเป็นน้องแมลงตี3เท่านะบอกว่า ถ้ามันถูก call ลง rear เนาะ ไม่ว่ามันจะ call จากมือ superior call หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะ call สภาพ rest คนจะแบบว่า เอ้า ถ้ามัน call สภาพ rest แล้วเราจะตียังไงฮะ แบบ call rest แล้วมันจะตี3เท่าไปเพื่ออะไร มันตีไม่ได้ ก็คือเราต้องใช้ skill ที่สามารถจับงัดมันได้แบบ skill สักตัวนึงอะแบบอุ๊ยนอนอยู่ call มา rest skill van กดปุ๊บจับลุกอะไรเงี้ยมันก็จะตีได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าติดไว้ก็ดีเนาะเผื่อไว้จริงๆนะ คือเป็นผมไม่ค่อยเห็นคนเอาตัวนี้มาตีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ใส่ได้แหละนะคือมันเป็นเกรดศูนย์ด้วยนะแม่งกินที่ชิบหายเลยบอกว่าเมื่อตีเนาะเพิ่มพลังเป็น3เท่าแล้วก็จบการต่อสู้ปุ๊บ ตัวแตกเลยนะซึ่งนี่ใส่วงเล็บมาพลังที่เพิ่มขึ้นจะรวมพลังหลังที่ boost ด้วยนะก็คือถูก boost ปุ๊บก็นับพลังรวมไปด้วยเลยนะ3เท่าแต่ว่าตีเสร็จแป๊กนะก็เป็นตัวที่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะเป็น common นะเนาะก็แล้วแต่นะอันนี้ผมไม่อยากขัดศรัทธาความกาวของใครนะใครอยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะผมไม่ใส่อะ <laughs> Heal trigger เนาะเราอาจจะเห็นหน้าเห็นตาไปแล้วนะเพราะเคยออกในชุดที่มันให้ trigger จากอนาคตมาเนาะก็ นะ แล้วก็เป็น cri อีก2แบบเนาะ นะเป็น cri แมงป่องนะแล้วก็เป็น beetle เนาะคือแม่งไม่ติด machining เลยสักใบแม่งโคตร แล้วก็นี่เป็น draw trigger นะเป็น draw นะไม่ใช่เป็นการ์ดที่ได้จั่วแล้วก็มี cri ด้วยนะมันก็จะคุ้นๆหน่อยนะ ก็เอาเป็นว่า เป็น trigger standard ของ V เนาะซึ่งพลังที่จะให้เนี่ยเป็นหมื่นหมดเนาะแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือต่างกันที่ shield เนาะ draw trigger shield 5,000 heal trigger shield 20,000แล้วก็ critical กับ front จะเป็น shield 15,000นั่นเองนะ ถามว่าทำไมมิก้ามี front นะเพราะมิก้าไม่ได้เป็น clan Accel เนาะ clan ที่มี Accel เท่านั้นที่จะมี front trigger นะครับ นะแล้วก็ ดอ PG นะการ์ดที่โคตรมีประโยชน์นะการ์ดที่แบบสามัญทุก clan ต้องมีนะ สุดยอดการ์ดดอ PG เนาะคือคนดูจะรำคาญผมนะแบบ ไอ้เชี่ยผมบังตานะยังไม่ได้ตัดผมทีนะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะก็รำคาญหน่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะอาจจะเห็นแบบสะบัด บัดซ้ายที บัดขวาทีอะไรเงี้ยนะก็ โอเคไปดูที่เกมกันบ้างนะ คามาควีนเนาะ วานิลายืน 7,000 ชิว 15,000ผมพูดเลยถ้าผมใส่ไปเนี้ยนะมันจะเป็นใบที่ผมเก็บไว้การ์ดนะแม่งชิวเท่าจีการ์ดเลยแม่งโคตรโคตรของโคตรนะ ไม่เอามาตีอ่ะจริงเอามาการ์ดอ่ะนะมาดูตัว common คุณภาพนะ Butterfly Officer นะก็เทคบอกว่าเมื่อลงสนามเนาะ ลงจากมือก็ได้ลงจาก skill ก็ได้เนาะมันบอกว่าเมื่อลงเนาะจับ rest ตัวเองนะจากนั้น เลือก rear guard 1ตัวเนาะไม่เกิน1ใบนะตัวนั้นบวกหมื่นนะก็ลงหลังเนาะจับ lead ชี้ตัวหน้าบวกหมื่นใช่ไหมแล้วก็ถ้าเลือกอ่ะจนเมื่อจบ turn อ่ะเอาตัวที่เราเลือกอ่ะนะ ตัวที่บวกหมื่นอ่ะเอาเข้า soul แล้วก็เขาได้ชาร์จ1นะตัวนี้ก็จบ turn ก็ปึ๊บ นอนเหมือนเดิมนะเข้า turn เราก็ stand เหมือนเดิมเนาะแต่ว่า skill มันเกิดแค่เมื่อลงสนามนะซึ่ง คนจะแบบเอ้ยเชี่ยมันเอามาใช้ได้ครั้งเดียวเนี่ยมันจะเก่งยังไงวะนะคือ mega โดยเฉพาะ Machining เนี่ยมันจะมีท่าแบบสูบ เข้า soul call ลงมา rest แล้วก็จับงัดอะไรเงี้ยนั่นคือท่าคลาสสิกของMachining เนาะซึ่ง V ก็ยังมี concept นี้นะในการดูดแล้วก็จับงัดอะไรเงี้ยดูดเข้าดูดออกดูดเข้าดูดออกแบบ นะก็จะประมาณนั้นแหละนะคือตัวนี้มันใช้หลายรอบมากแล้วมันเป็นตัวคืนคอร์ที่โคตรดีมากนะก็ เป็นใบที่ค่อนข้างดีนะต่อมาอีกตัวเนาะก็เป็นตัวคืนคอมกันเนาะบอกว่าเมื่อลงสนามนะก็คือลงช่อง rear แหละนะลงจากมือลงจาก skill ก็ได้นะเทคเมื่อลงคือเมื่อลงจริงๆอ่ะนะคือกดยังไงก็ได้เนาะเมื่อลงปุ๊บ soul blast หนึ่งนะชี้ unit อื่นชี้ van ก็ได้ชี้ rear ก็ได้ถ้ามันบอก unit เนาะตัวนั้นบวก6,000นะแล้วก็ บวก6,000จนจบ turn แล้วก็ถ้าใน dam เราอะคว่ำหมดนะคว่ำหมดหรือว่าไม่มี dam อะให้หงาย dam ก็คือไม่มีการ์ดที่หงายหน้าอยู่ก็คือแบบ dam คว่ำหมดอะ ก็คือคืนคอร์สนะเป็นตัวที่ดีนะคือถ้าเราเลือกใช้สองเนี้ยนะเรา dam คว่ำหมดอะ เราก็ใช้ตัวนี้ก่อนให้หงายแล้วก็ใช้ตัวนี้นะหรือใช้ตัวไหนก็ได้เหมือนกันแหละนะจริงๆเพราะตัวนี้มันคืนคอร์สตอนจบ turn เนาะเนี่ยเมื่อจบ turn นั้นนะเอาตัวที่เข้านะคือมันก็เป็นตัวคืนคอร์สสองตัวที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่า van อะ แดกคอร์สมากจริงๆนะ ต่อมานะตัวโคตรดีนะเล่นพรีเมียมโคตรเก่งนะ Phantom Black นะบอกว่าเมื่อ boost เนาะทิ้งมือหนึ่งใบนะแล้วก็จบการต่อสู้ตัวเนี้ยมันจะบวก 6,000 เนาะแล้วก็คู่แข่ง ห้าม normal unit ก็คือ PG เก่านะ clan ที่แม่งยังไม่มีดอ PG ทีก็จะแบบ ไอ้เชี่ยกาดไม่ได้ <laughs> ปา PG ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ ห้ามการ์ดจากมือลงเนาะแต่ว่า superior guard อย่างโกอย่างการ์ดจาก soul แบบเพลมูนก็ยังการ์ดได้อยู่เนาะแต่ว่า clan ที่มีก็แบบไอ้เชี่ยกูไม่มีดอ PG แม่งเอ้ยอะไรเงี้ยนะ clan ที่ดอ PG ก็จะแบบอยากต่อยอ่ะอยากต่อยหน้าไอ้เชี่ยเนี่ยจริงๆนะคือเป็นตัวที่โคตรดีนะมันห้าม normal guard หมดเลยเนาะ G guard ได้นะ G guard เราจะ G guard ทะลุทุกอย่างนะแต่ว่า ห้าม normal unit นี้คือแบบถือว่ามีผลนะมีผลแบบตัวชิวมืออะไรเงี้ยนะก็จะกำหมัดไปนะ PG โง่นะ PG เกมหนึ่งเนี่ยห้ามไอ้เฮียเนี่ยห้ามไอ้เฮียเนี่ยห้ามไอ้เฮียกาดเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย <laughs> ก็นะจะประมาณนั้นเนาะต่อมานะ สองเลยคุณภาพนะเกรดหนึ่งที่โคตรคุณภาพของเมกานะใส่โคตรสามัญไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือ standard นะมีประโยชน์มากนะบอกว่า เมื่อมันตี hit หรือมัน boost แล้วตี hit van งงไหมคือไม่ว่ามันจะไม่อยู่ช่อง van ตี hit อยู่ช่อง rear ตี hit อยู่หลัง van boost แล้วตีฮิต อยู่ทั้งหน้าทั้งหลัง boost แล้วตี hit แม่งมี text 2ตัวเลยนะ skill เกิดทั้ง2ตัวนะบอกว่าตีฮิตปุ๊บ เปิด6ใช่ไหมเปิด6หามาเลยหาเกรด3ในนั้นอ่ะ1ใบขึ้นมือแล้วก็สับกองเนาะพอสับเสร็จปุ๊บ ถ้าตัวเองอยู่บน rear เอาเข้า soul แต่ถ้าอยู่ van อ่ะ ก็เอาเกรด3ขึ้นฟรีไม่มีอะไรขึ้น แค่เลยเป็นตัวหาเกรด3ที่โคตรดีเพราะว่ามันรี deck ละ1 2คือมือฟรีได้ soul ฟรีด้วยโอ้โหโคตรคุ้มแล้วก็คือการที่มันเข้า soul อ่ะมันดีเพราะว่า เราสามารถ call มาเล่น loop ใหม่เรื่อยๆได้นะเพราะว่ามันอย่างที่บอกชักเข้าชักออกนั่นแหละก็เป็นตัวที่โคตรดีนะ ก็เป็นใบที่ควรติดไว้ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมหรือ standard นะเพราะว่าแม่งเก่งนะชิวหมื่นด้วยชิวหมื่นชิวหมื่นนะ ต่อมาครับ common เกรด2ก็ rest ตัวเองเนาะ text ช่อง rear นะ rest ตัวเองเนาะเลือก rear guard 1ใบแถวเดียวกัน unit นี้ ของอีกฝ่ายนะย้ายไปช่องที่ไม่มี rear อยู่ก็ย้ายไปหลังไม่รู้เพื่ออะไรงงเหมือนกัน ย้ายมาหน้าไม่รู้เพื่ออะไรเอามาแช่อะไรเงี้ยแบบ แล้วก็ทิ้งมือ1ใบเนาะจากที่นอนอยู่จับลุกบวก 5,000 ด้วย แอคไม่มี once per turn ทิ้งมือ10ใบบวก 50,000 ตีโคตรแดงตี 58,000 แต่ทิ้งมือ10ใบเป็นไงโคตรเฟี้ยว <laughs> คือคอร์สแค่ทิ้งมือไงแล้วก็จับ stand ไง ก็ถ้ามัน stand อยู่แล้วก็ทิ้งมือบวก 5,000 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 ทิ้ง10ใบบวก 50,000 โคตรเก่งใส่4ครับเชื่อผม ล้อเล่นนะไปใส่จริงนะ ต่อมาเนาะ Nasty Smoke นะบอกว่า unit อีกฝ่ายทั้งหมดเนาะ ห้ามเสพนะห้ามเสพละ1โคตรดีนะห้ามเสพ ไม่ได้นะ คือใส่ deck คุณแม่ได้นะเพราะว่าไม่มี gen break เนาะค่อนข้างดีห้ามเสพแล้วก็ แช่นะแช่แค่แถวหลังเนาะบอกว่า rear guard แถวหลังทั้งหมดนะ ห้ามลุกนะเอาไว้ใบหลังเนาะสำหรับ clan ที่แบบว่าปูบอร์ดแบบ พวก clan เหลืองอะพวก clan ที่แบบต้องปูค้างไว้อะไรเงี้ยไม่มีแบบข้อมูลข้อใหม่เงี้ยก็จะแบบ มันก็จะยืนเศร้าๆหน่อยนะก็เป็นตัวแช่หลังนะโคตรเก่งนะแต่ common ต่อมานะ ตัวจั่วเนาะ Water Gang นะ Water Gang นะ เมื่อมัน stand เนาะ ไม่ว่ามันจะ stand ใน stand phase หรือว่า stand จาก skill เนาะขอแค่บอกว่าเมื่อมัน stand counter blast ปุ๊บเอาเข้า soul จั่ว2นะก็เป็นตัวแดก blast แล้วก็จั่วก็ใส่ก็ได้นะผมว่าเป็นตัวที่ใส่ได้นะแต่ว่าไม่ควรใส่เยอะนะ ต่อมาครับนะ บัดดี้คือลิสนะตัววานิลาโคตรเก่าเลยนะใครที่ตามแวนเก่าๆก็จะรู้ว่าเป็นตัววานิลาเนาะ เทคช่อง rear เนาะเมื่อลงนะ soul blast ตี15นะยืน15แล้วก็ van rear เนาะถ้ามันตี hit counter charge นะได้คืน cost ด้วย ชี้1ตัวบวก6,000นะเอามายืน van คือ mega แม่งมันเล่นต้นเกมได้แม่งโคตรดีอ่ะเพราะว่า text ยืน van rear โคตรเยอะเนี่ยเหมือนไอเนี้ย ตัวนี้ออกมาเทนไปแล้วเนาะ text เมื่อลงนะลง van rear ก็ได้ counter blast 1เปิด6หาการ์ดเกรด3 1ใบขึ้นมือแล้วก็สับกองแล้วก็ตัวเองบวก6,000นะถึงว่าจะไม่เจอเกรด3เนาะก็ counter blast บวก6,000ก็ได้นะ ตามนั้นนะ ก็ยังไม่มีอะไรเนาะใกล้จบละไปที่เกรด3นะครับ ตัว common เนาะอย่าคิดมากนะเป็นตัวยืน rear นะก็ไม่ protect twin drive นะเมื่อลงเนาะเลือก rear guard อีกฝ่ายนะ ของคู่แข่งเนาะนั่นแหละอีกฝ่ายนั่นแหละจับ rest แล้วก็จับงัดของเราหนึ่งตัว ก็ต้องแบบปูตัวที่แบบไม่ลุก ตั้งแต่เกรด2ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จับลุกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ rear guard แถวหลังนะที่อยู่แถวเดียวกันห้ามลุกนั่นแหละเหมือนไอ้เกรด2ตะกี้เลยนะแค่มันเป็นเกรด3นะ แอนไลออนนะตัว the back ของจริงนะ ยืน van rear ก็ได้เนาะบอกว่าเมื่อมันตีนะ soul blast เกรด3เนาะ แล้วก็ทิ้งมือ2ใบนะ ตัวเองบวกหมื่นบวกคิแล้วก็ห้ามเอาการ์ดที่มี sentinel ก็คือห้าม PG ซึ่ง ถ้ามันไป combo กับ ไอ เต้าตัวไหนวะไอเต้าตัวนี้นะ combo มหากาพย์นะ โคตรสุดยอด combo นะแล้วก็เอาสมมติมันมีนี่ด้วยนะแบบ ลงอีนี่ไว้ก่อนปุ๊บลงอีนี่ปุ๊บจับ rest ตัวนี้บวกหมื่นใช่ไหม ทีนี้ตัวนี้ตี skill soul blast เกรด3ทิ้งมือ2ปุ๊บไปบวกหมื่นบวกคิ อีนี่บอกว่าเมื่อ boost ทิ้งอีกหนึ่งนะ บวก6,000แล้วก็ ห้าม normal นะห้าม PG ห้าม normal ตีแม่งแบบ หลายหมื่นอ่ะหลายหมื่นอ่ะหลายหมื่นมากๆอ่ะแล้วแบบ2ขีแบบโอ้ ซึ่งสามารถคนนี้สามารถไปเล่นกับ เจ้า อะไรวะมันชื่อเฮียตัวซูอะอะไรวะ โซอาโซอาผมนึกชื่ออยู่โซอานะโยน counter blast 2โยนตีเป็น99999แล้วก็ ตีฮิตแตกเลยแล้วก็ตี soul blast เกรด3เราไม่สนใจ skill บุญบุคิเราสนใจแค่ว่า มันห้าม PG ห้าม PG ละหนึ่งห้าม normal คือแม่งจะตี 99999 แล้วก็การ์ดได้แค่ G guard ด้วย G guard กับ0เพราะว่ามันห้าม normal แล้วก็ห้ามพิทักษ์ คือการ์ด0ได้แต่ว่า PG ใหม่ PG ดอใช้ไม่ได้นั่นแหละมันก็เลยแบบไอเชียโคตรเท่นะ เฮ้ยไปหมดแล้วนะ เป็น Machining นะ Stack Beetle เนาะก็เป็นตัวโคตรเก่านะใครอาจจะคุ้นหน้ามันหรือไม่คุ้นก็ได้นะแล้วแต่ ก็บอกว่าเมื่อลงจากบนมือเนาะ van rear ก็ได้ call จาก soul ลง rear สภาพ rest แล้วก็ถ้าอยู่บน van อ่ะ มันจะรับพาวตามตัวที่ call มาถ้า call สมมติ call เชียดีวะ call นี่กับ call นี่อย่างเงี้ยอ่ะ มันก็จะบวกถ้าลงช่อง van นะก็จะบวก 9,000 9,000 บวก 18,000 ก็จะตี 30,000 อะไรไม่รู้แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวนี้ผมเห็นเขาเอามา call ในช่อง rear มากกว่าเนาะหรือว่าถึงไม่มีตัว ride หลักอ่ะก็ตัวนี้เป็น ride ก็ได้มันก็ไม่ได้แย่นะอย่างน้อยก็ได้ protect แล้วก็ได้พลังด้วยนะ คือมันก็ทำ option ให้แบบว่าถึง ride van ก็รู้สึกก็ยังไม่รู้สึกเสียดายเท่าไหร่นะก็ยังแบบยังได้พลังกันเนาะ เผื่อแบบเขาไม่การ์ดแล้วได้ขี้อะไรเงี้ยนะ ใบท้ายนะครับ Machining นะ Spark Hercules เนาะ ตัวหน้ากล่องนะตัวหน้ากล่องนั่นแหละนะก็ skill เนาะช่อง van นะ text บนกันเนาะขึ้นมา2นะ เลือก rear guard เรา5ใบจับงัดให้หมด แล้วก็ทุกตัวที่จับงัดอะบวก5,000แล้วก็เลือก unit อีกฝ่ายทั้งหมดนะ จับ rest แล้วก็ลบ5,000จนจบ turn อีกฝ่ายก็คือ เขาอะลบ5,000ตั้งแต่ turn เรายัน turn เขาจนจบ turn เขาอะลบไปเลย5,000ค้างไว้เลยซึ่งมันดีมากมันทำให้เรามันเหมือนบวกหมื่นเราทั้งบอร์ดเพราะว่าเราบวก5,000เขาลบ5,000เหมือนเราบวกหมื่นอะแต่เขาติดลบอะเข้าใจไหม คือแบบถึงเขาตก trig อะเขาก็ยังแบบมันก็เพิ่มมันก็เหมือนเพิ่มมาแค่5,000อะไม่เหมือนเพิ่มหมื่นอะเข้าใจใช่ไหม นั่นแหละ จากนั้นอะ van อะมี skill ที่ดูด rear หนึ่งตัวเข้า soul เนาะแล้วก็ บวก5,000ตาม อีกฝ่ายตามอยู่ที่ rest อะซึ่งถ้าเขามี rear ถ้าเขามีแบบเต็มบอร์ดเนี่ย ก็บวกไปเลยช่อง5,000 10,000 20,000 30,000 van บวก30,000แล้วก็ van บวกอีก5,000จาก skill van แล้วก็บวกตัว boost อีก5,000แล้วก็บวกพลังอีกมันจะตีแบบแรงชิบหายอะจริงๆ clan ชื่อนี้แม่งเป็น protect ที่ตีแรงชิบหายเลยผมเคยเล่น ผมเคยยืมเพื่อนเล่นตอนยุ่นอะแม่ง โคตรเก่งเพราะแม่งโคตรแรงจริงๆแล้วแม่งแบบมันมีการแบบ loop combo แบบ call rear call rear call rear แบบเอามายับยับอะจริงๆแบบเก่งมากเนี่ยเก่งมากเก่งมากหาก่อนหาก่อนอะไรมันจะเป็นบอร์ดประมาณเนี้ยนะเนี่ยมันจะเป็นบอร์ดประมาณเนี้ย คือแม่งแบบ hit tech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  ตีตีตีคือแม่งแบบ ตีทีแบบหลายหมื่นอะจริงๆเป็น clan ที่แรงมากนะซึ่ง combo พรีเมียมอะผมพูด combo พรีเมียมก่อนคือ standard อะมันก็เล่นได้เท่าเนี้ยเพราะมันเท่าที่เห็นอะนะมันมีให้เล่นแค่เนี้ยเนาะเออมันก็จะได้แค่เนี้ยมันจะเป็นแบบ combo แบบ call สูบเข้าสูบออกสูบเข้าสูบออกแบบตี hit เข้า soul turn หน้ากด van call มาใหม่อะไรเงี้ยแบบ ไม่ van ไม่ได้ call van เนี่ยจะเป็นคนที่จับงัด แต่ว่าคนเนี้ยจะเป็นคนที่ call คือคนเนี้ย ไอ้ Stag Beetle เนี่ยคุณดองไว้ในมือแบบอย่างน้อยอ่ะ turn ละใบสองใบแบบ call ปุ๊บลากมา ปึ๊บอะไรเงี้ยลากมา แล้วก็ call rest สองตัว van จับงัดจับงัดอะไรเงี้ยเออ แล้วก็จะเอาเกรดหนึ่งที่แบบจบ turn เข้า soul แล้วก็ตัวนี้คือมันจะ loop มันจะเล่น loop Stag Beetle กับ Spark Hercules แล้วก็จะมีตัวเนี้ยที่คอยคืนคอร์สแล้วก็ไอ Butterfly Fissure นะ คือจะเล่น loop อย่างเงี้ยแบบ แล้วก็นัวจนกว่าเขาแม่งจะตายอ่ะ คือแม่งแบบแรง ส่วนพรีเมียมอ่ะ จริงๆอ่ะ ผม อยู่ที่คนเล่นนะว่าอยากเล่นแนวไหน แต่ว่าส่วนมากอ่ะเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเกรดไอเกรด3เท่าไหร่ เขาจะยืนเกโดล่าที่ว่าแช่แถวเหมือนเดิม อาจจะเป็นเกโดล่ากับสปาร์คคือลิสใส่อย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าใส่คู่กันก็ได้ อยู่ที่จัดเลย อันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้เองเลย เพราะว่า พรีเมียมอ่ะจริงๆอ่ะ จะมี 2 แบบเนาะคนที่เล่นเกโดล่าเหมือนเดิมกับย้ายไปเล่น Machining เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันติด Machining นี้ก็ติด Machining เออคือแม่งมันติด Machining ซึ่งมันมี gift ด้วยนะ เออแล้วมันก็มีการ call ที่ง่ายกว่าไม่กดเทคฐานอีกอะไรเงี้ยเออมันเล่นได้ ซึ่ง Machining อ่ะจะเน้นไปที่ แช่ van เนาะแบบแช่ van ไม่เข้าลุกอะไรเงี้ยเออก็จะประมาณนั้นแหละนะจะเป็นแบบสูบเข้าสูบออกเหมือนเดิมแต่ไม่ได้เก่งเท่านี้ไม่ได้แรงเท่านี้ แต่ว่า ยังคงเป็นสูบเข้าสูบออกแล้วก็แช่ van เป็นหลักมากกว่า ส่วนเกดูล่า ไม่เขาเล่นไปเลยแถวหนึ่งนะเหมือนแม่งโดนล็อกไปเลยแถวหนึ่งอะไรเงี้ยแม่ง call ไม่ได้เออเว้น superior call แต่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยต้อง call ใน turn เขา ซึ่งเล่นเกโดล่าผมค่อนข้างแนะนำมากกว่า เพราะว่า คือเล่นเล่นคงเกโดล่าคงเดิมแค่เปลี่ยนเกรด1บางใบ เกรด2บางใบที่มันช่วยให้รีด deck หรือว่าตีแรงขึ้นอาจจะใส่เป็นบัตเตอร์คลิสหรือว่าใส่ไอตักกะแตนอะไรเงี้ยเออผมลบไปละนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรมากนะเกโดล่าคือเล่นเหมือนเดิม แช่แถวให้เขาเล่นไม่ได้จั่ว ยื้อตีกว่าเขาไม่จะตายได้ควายสี่ได้จั่วเชี่ยอะไรเยอะแยะนั่นแหละ นั่นคือเกโดล่า เออ เล่นเหมือนเดิม แค่เปลี่ยน V เอาการ์ด V บางใบมาใส่แค่นี้เองนะ เรียกว่าเล่นไม่ยากเนาะหรือว่าเล่น combo แอนไลออนอย่างที่บอกนะ แอนไลออนที่แบบว่าห้าม เล่นโซอาห้ามการ์ดอะไรเงี้ยแบบห้าม PG ขอ G การ์ดกับศูนย์ซึ่งถ้ามึงไม่มีมึงก็ตายห่าไงเอออะไรเงี้ยนะจะเป็น combo ประมาณนั้นเนาะซึ่งส่วนมากอ่ะเขาการ์ดไม่ค่อยได้กันหรอกนะแบบ ผมอาจจะแบบรีบปาด G การ์ดแล้วก็ แล้วก็รีบไตมารีบยัดและแอนไลออนใส่อะไรเงี้ยมันก็ทำได้นะก็แล้วแต่เนาะมันก็ไม่ได้ fix เท่าไหร่นะอยู่ที่คนจัดนะ โอเคก็บ่นไปเยอะแล้วนะคลิปหน้าอยากได้แค่อะไรก็ลองเม้นต์กันดูนะสำหรับคลิปวันนี้นะผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย